ปัญหาเบนซ์แอร์ไม่เย็น มีแต่ลมร้อน แอร์มีกลิ่นเหม็นในห้องโดยสารเกิดจากอะไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่คนใช้รถเบนซ์มือสองนั้นเจอกันบ่อยๆวันนี้ผมวินคา ได้มีโอกาสไปศึกษาหาความรู้มาจากผู้เชี่ยวชาญนะจะมาเล่าให้ฟังว่า สาเหตุที่แอร์รถเบนซ์ไม่เย็นเนี่ยโดยเฉพาะรถเบนซ์ E-Class w สอง หนึ่ง สอง นะที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบหก ซึ่งรุ่นนี้ตอนนี้รถก็มีอายุใช้งานมา สิบ กว่าปีแล้ว ปัญหาแอร์ไม่เย็นเนี่ยถือว่าเจอกันเยอะมาก ซึ่ง มันจะมีจากหลายสาเหตุแล้วก็มีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่อ่ะมาดูกัน สาเหตุที่ที่แอร์ไม่เย็นเนี่ยอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุอย่างเช่น น้ำยาแอร์ขาด ท่อแอร์รั่ว คอมแอร์น็อก คอยล์เย็น รั่ว คอยล์ร้อนสกปรกอุดตัน หรือพัดลม ระบายอากาศไม่ทำงานพวกนี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่จะทำให้ แอร์ไม่เย็นได้ทั้งหมด ซึ่ง สามารถที่จะแก้ไขได้โดยการเอารถ ในฝันของคุณคนที่ใช้นะ ไปเข้าอู่เบนซ์ใกล้บ้านของคุณ อู่เชี่ยวชาญเฉพาะทางอ่าอย่างเช่นอู่ที่เขา ซ่อมรถเบนซ์ซ่อมแอร์รถยุโรปแบบนี้อ่าใกล้บ้านคุณคุณอยู่ตรงไหนก็เข้าตรงนั้นอยู่ รามอินทราอาจจะมาที่อู่เบนซ์ วี ไอ พี อยู่ลาดพร้าวก็อาจจะไป อู่พิชัยอยู่ฝั่งธนก็อาจจะไปช่างนิรันดร์อยู่สมุทรปราการก็อาจจะไป เบนซ์ธนันอะไรแบบนี้ให้เขาไปเช็คนะซึ่ง ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแอร์เนี่ยมันก็จะมีหลายราคาเพราะมันขึ้นอยู่กับ รถของคุณว่า อะไรมันเสียคุณต้องการซ่อมอะไรแท้ศูนย์เบนซ์ อะไรเซียงกงหรือว่าอะไร โอ อี เอ็ม นะซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่หลากหลายมากซึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำ เป็นกลางๆนะท่านผู้ชมนี่ก็คือเป็น เป็นอะไรที่ไม่ใช่ อะไรแท้ศูนย์เบนซ์นะเป็นอะไร โอ อี เอ็ม หรือว่าอะไรที่ คุณภาพดีนิยมใช้ในอู่รถเบนซ์อ่ะอย่างตัวอย่างแรกเนี่ย อาจจะเป็นในส่วนของคอมแอร์ คอมแอร์ที่เขานิยมใช้กันก็จะเป็นเดนโซราคาก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทต่อมาก็จะเป็นพวกคอยร้อนนะคอยร้อนก็ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อมาก็เป็นคอยเย็นคอยเย็นก็ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อมาก็เป็นพัดลมระบายความร้อนหรือว่าพัดลมไฟฟ้าก็ประมาณ หมื่นกลางๆต่อมาก็เป็นในส่วนของการเติมน้ำยาแอร์อาจจะประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อมาก็เป็นในส่วนของค่าแรงหรือประกอบ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บวกลบและต่อมาก็เป็น การใช้เวลาในการซ่อม การใช้เวลาในการซ่อมแอร์เนี่ยก็แล้วแต่ละอู่นะ ถ้าเขาไม่มีคิว ถ้าเขามีอะไรครบ ก็อาจจะจบภายใน หนึ่งถึงสอง วัน หรือ สามถึงห้า วัน แต่โดยทั่วไปแล้วก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์นะ อย่างช้า นี่ก็คือ ค่าใช้จ่ายเตรียมไว้เลยประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท แล้วก็เวลาอาจจะเตรียมเวลา สาม วันถึง ห้า วัน ไม่เกิน เจ็ด วัน จะได้สำรองรถใช้ระหว่างซ่อม หรือถ้าหากว่าท่านใดที่ มีปัญหาเรื่องอื่นเกี่ยวกับรถเบนซ์เครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่างหลวม หรืออยากจะซ่อมเครื่องยนต์ซ่อมเกียร์ซ่อมช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว รถใหม่ที่หมดจาก warranty เบนซ์แล้วไม่อยากจะจ่ายค่าซ่อมที่สูงเกินไป อยากจะซ่อมกับอู่เบนซ์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ สามารถที่จะ ให้ความมั่นใจในการใช้เบนซ์เหมือนกัน ก็สามารถที่จะใช้อู่ทางเลือกนะอู่ใกล้บ้านท่าน อู่ที่อยู่ ใกล้ๆบ้านของท่านหรืออู่ที่ท่านไว้ใจอย่างที่ผมบอกหรืออ่ะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากอู่เบนซ์ วี พี ก็ได้เช่นเดียวกัน ปรึกษาฟรีไม่มีข้อผูกมัดใดๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันถือว่ามาช่วยให้คำแนะนำมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ก็ติดต่อมาครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เบนซ์ วี พี ตั้งอยู่ซอยรามอินทราเก้าสิบสาม กรุงเทพมหานคร เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกาถ้าอยากจะให้อู่เบนซ์เซอร์วิสแนะนำให้โทรศัพท์มานัดคิวก่อนเพราะเราจะได้ไม่เสียเวลานะ นัดคิวก่อนโทรนัดหมายก่อนบอกปัญหาก่อนจะช่วยเสนอราคาแล้วก็จะได้ไม่ เสียเวลารอคอยเพราะหอยมันอาจจะ ไม่ว่างติดรถคันอื่นอยู่หรือช่างซ่อมรถคันอื่นอยู่คุณจะได้ไม่เสียเวลา ด้วยความปรารถนาดีจากวินคา วินคาผู้นำต่อต้านรถย้อม แมว